ชอบตรงนี้ครับ
เคยดูมวยไทยไหมครับ
เคยครับ
มวยไทยมันมีหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้การแข่งขันการออกกำลังกายและก็การอนุรักษ์ฉะนั้นประโยชน์ก็จะเป็นในเรื่องของร่างกายหนึ่งร่างกายนะครับ สมรรถภาพทางร่างกายแข็งแรงหุ่น firm อะไรแบบนี้ นะครับส่วนเรื่องของการอนุรักษ์นะครับก็เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันก็มีโอกาสนะครับที่จะ ขยับ คือก้าวหน้าไปในสู่ระดับชาติได้หรือระดับประเทศได้นะครับการจะเป็นนักมวยได้สิ่งที่จะต้องมีนะครับสิ่งที่ต้องมีกันหนึ่งก็ตัวอย่างเช่นในเรื่องของ ความกตัญญูกตเวทีนะครับ มีจิตใจที่รู้จักเสียสละนะครับใจที่มุ่งมั่นมีระเบียบวินัย รวมทั้ง มีความ ระลึกอยู่เสมอว่าตัวเองเป็นนักมวยนะครับแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้ นับ อย่าลืมว่าที่โดนเป้าคือสันมือนะครับสันมือนะกดสันมือด้วยมัดตรงหลังปิดจังหวะนับ นับ มัดตรงหลังปิดจังหวะนับ ต่อไป จรรยาบรรณของการเป็นนักมวยนะครับเรื่องแรกในเรื่องของวินัย นะครับวินัยต้องมีนะครับต้องมีหนึ่งแล้วก็สองต้องทำประโยชน์เพื่อคนอื่น นะครับเพื่อคนอื่นสามนะครับต้อง ไม่ใช้ อาชีพนักมวยไปในทางที่ ผิดหรือเสื่อม เสียต่อสังคมในระดับชาติด้วย มาตรงหน้าแบบไม่ต้องมีจังหวะเลยนะเพราะหมัดตรงหน้าก็ อึ๊บไปเลย นะครับต่อยไปเลย จริงๆผมมองว่ามวยไทยเนี่ย มันเป็นมานานแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์มานานแล้ว จากการสัมผัสนะครับต่างชาติให้ความ นิยมมากนะครับรวมทั้งถึงแก่นของ มวยไทยเลยเขามากินมานอนยอมเสียเงินบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนมวยไทยอยู่ในประเทศไทยนี่เรานานมากแล้วนะครับ ถึงเวลาเนี้ยมันเป็นมากกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เรากำลัง คุยกันอยู่แล้วครับ
คือรัฐบาลช่วงนี้รัฐบาลส่งเสริม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ มันเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะครับรัฐบาลก็ส่งเสริมโดยรวมทั้งภาคเอกชนเขาก็ตื่นตัวเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะครับคนที่สนใจนะครับไม่อยากให้มองมวยไทยเป็นเรื่องของการต่อสู้หรือความ เขาเรียกว่าอะไรความรุนแรงอย่างเดียวมวยไทยเพื่อการออกกำลังกายก็มีนะครับ cardio ที่ดีที่สุดคือมวยไทยนะครับเพราะฉะนั้น มวยไทยไม่น่ากลัวเลยนะครับอยากให้เข้ามาเรียนรู้กันเยอะๆอย่างน้อยก็เป็นศิลปะ ประจำชาตินะครับรวมทั้งได้ออกกำลังกายด้วยบางคน มีฐานะที่ดีขึ้นจากมวยไทยด้วย
ไม่จำกัดเฉพาะชายหรือหญิง
ครับผม ไม่จำกัดทุกวันนี้ได้หมดครับรวมทั้ง LGBTQ เพศชายเพศหญิงได้หมดไม่จำกัดหมดเลยครับผม
สำหรับจังหวัดสระแก้วเรามีตรงไหนบ้างที่ จะต้อง
สระแก้วมีค่ายมวยเยอะมาก จริงๆสระแก้วมีค่ายมวยเยอะมากจากที่ตัวเองเป็นกรรมการผู้ตัดสินอยู่ มีเยอะมากเพราะนั้นแค่หน่วยงานรวบรวมเข้ามา ดึงเขาเข้ามาให้เขามีเวทีได้แสดงออกผมเชื่อว่า เราไปได้อีกไกลครับเราไปได้เยอะสำหรับสระแก้วเราครับผม มาตรงหน้า มาตรงหน้า มาตรงหลัง ไม่ต้องโยกตัวไม่ต้องโยกตัวเลย
วันนี้นะคะก็มาอบรมมวยไทยนะคะก็เอาไปต่อยอดเพื่อให้นักเรียนนะคะ ใช้เป็นท่าออกกำลังกาย เพราะว่าทุกวันพุธของโรงเรียนบ้านน้องขาค่ะ จะ นำออกกำลังกายโดยใช้ท่า มวยสากล แต่วันนี้หนูจะมาอบรมมวยไทยก็จะเอามวยไทยไปต่อยอด ผสมกับมวยสากลค่ะ ให้นักเรียน มีร่างกายแข็งแรงค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ค่ะ เขามีความสนใจในเรื่องของมวยไทยค่ะ เขาชอบต่อย เขาชอบรำท่ามวยไทยค่ะ วันนี้ก็จะได้นำนักเรียนมาศึกษาท่ามวยไทยอย่างแท้จริงค่ะ ว่ามีกระบวนท่าทางแบบไหนบ้างนำไปใช้ต่อสู้อย่างไรบ้างค่ะ
มาตรงหน้าแบบไม่ต้องมีจังหวะเลยนะเพราะว่าตรงหน้าก็ อึ๊บไปเลย
ชื่อเด็กชายยศเยศครับ
อยู่โรงเรียน
บ้านหนองข่าครับ
ครับเคยดูมวยไทยไหมครับ
เคยครับ จะได้ความรู้ที่ จะนำไปต่อยอดครับ
เล็กน้อยครับทิ้งน้ำหนักไปที่เข่าซ้ายเปิดขึ้นมา แค่นี้ครับเปิดแค่นี้แล้วลองขยับดูจบมวยหนึ่งขวา สวยงามแคบจังเลย ตั้งไว้ลูก มา มือเราออกใหม่ สามรอบ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอันนี้คือเริ่มต้นก่อนนะครับ นับ อย่าลืมว่าที่โดนเป้าคือสันมือนะครับสันมือนะกดสันมือด้วยมัดตรงหลังปิดจังหวะนับ นับ มัดตรงหลังปิดจังหวะนับ ต่อไป มัดตรงหลังปิดจังหวะนับ ต่อไป มัดปิดจังหวะนับ เยี่ยมนะครับกลับมาจัดระเบียบร่างกายจากการจดมวยไว้เหมือนเดิมมัดตรงหน้าเปิดจังหวะนับ ดี มัดตรงหน้าเปิดจังหวะนับ โอเคต่อ